รัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรมจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชนะคะได้บอกถึงผลการเดินทางไปชักจูงการลงทุนในประเทศญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยมีหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะฝ่ายไทยพร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่ของ บี โอ ไอ ว่าเพื่อรองรับการย้ายฐานการผลิตของ เอส เอ็ม อี ญี่ปุ่นให้เข้ามาในประเทศไทยสะดวกยิ่งขึ้นกระทรวงอุตสาหกรรมจะเสนอขอให้แก้ไขระเบียบของ บี โอ ไอ ค่ะให้สามารถนำเข้าเครื่องจักรที่ใช้งานมากกว่า ห้า ปีนำเข้ามาโดยได้รับสิทธิส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ เพราะว่าเครื่องจักรเหล่านี้ผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นชี้แจงว่าไม่ได้เก่าล้าสมัยเพราะมีการปรับปรุงเทคโนโลยีใหม่ๆเสริมเข้าไปโดยตลอดค่ะ ทั้งนี้ประเทศไทยยังตั้งเป้าหมายดึง เอส เอ็ม อี ญี่ปุ่นอีก ห้าร้อย บริษัทที่รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นสนับสนุนให้ย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศสำหรับอุตสาหกรรมที่ เอส เอ็ม อี ญี่ปุ่นสนใจเข้ามาลงทุนในไทยได้แก่อุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องอุตสาหกรรมอากาศยานได้แก่เฟอร์นิเจอร์ในเครื่องบินเก้าอี้นะคะนอกจากนี้ยังสนใจลงทุนในอุตสาหกรรมยาเครื่องมือการแพทย์อุตสาหกรรมอาหารฮาลาลและอุตสาหกรรมการเกษตรอีกด้วยค่ะ